พระเอกฮอตยืนยันยังไม่ถึงเวลามีลูกแม้แม่นางเอกแซวอยากอุ้มหลาน อีกหนึ่งคู่รักที่หวานชื่นกันมาโดยตลอดระหว่างโบเมลดาสุศรีและอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียลจนถูกเชียร์และถูกลุ้นเรื่องข่าวดีในขณะที่คุณแม่ของสาวโบก็เอ่ยปากแซวว่าอยากมีหลานแล้วล่าสุดหนุ่มอเล็กได้เปิดใจผ่านสื่อว่า ด้วยระยะเวลาอย่างเราเป็นคนซีเรียสเหมือนกันก็บอกพี่ๆเลยว่ามันต้องใช้เวลาให้มันเป็นไปตามขั้นตอนให้น้องได้ทำงานไปก่อนเราเองก็ด้วยไม่ใช่ว่าเรามองข้ามสิ่งที่แม่พูดนะเราอายุเท่านี้แล้วก็คิดถึงอนาคตอยู่แล้วแต่อนาคตที่มองไว้มันยังไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น